คนสกลนครเดินขึ้นมา เอาเสื้อเอาของมาให้ผมเซ็น มายืนเข้าคิวเพื่อให้เซ็นเป็นการให้กำลังใจไอ้ฝ่ายที่มาฟังเนี่ยมาให้เซ็นเอาปากกามาด้วยผมมันนั่งเซ็น จะได้ไม่ต้องสนใจไอ้ด่ากับไอ้ไอ้ไอ้ขวดที่ปลิวมา และตำรวจก็อยู่แถวนั้นตำรวจไม่ทำอะไรเลยตำรวจเฉยๆ ถ้าเทียบกับทักษิณนี่โอ้โหตำรวจใหญ่มากเลยที่ คุณเห็นดาวไหมเห็นเห็นตำรวจผู้ใหญ่มาผมไม่รู้จักหรอกเป็นใคร เอาจริงเอาจังเอาตัวไป อันนั้นไม่มีใครเอาตัวไปเลย แล้วผมก็นั่งเซ็นเพราะว่าเขามาเนี่ยเหมือนกับว่าเขากันกันไว้ด้วยเข้ามาให้เซ็นกัน พวกผมก็เลยนั่งเซ็นกันสนุกสนานทันใดนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่ง ไปขอคุณมาลีรัตน์แก้วกาและขอ คนพื้นที่เขาขอพูดเขาจับไมโครโฟนแล้วเขาบอกว่ากูเนี่ยรู้นะว่ามึงเนี่ยคือไอ้เปียกที่อยู่บนรถที่สั่งการมึงรู้เปล่าว่ากูเนี่ยเป็นใคร กูเนี่ยเมียมึงมึงเนี่ยผัวกู มึงหยุดเลยนะ ถ้ามึงไม่หยุดเนี่ยเป็นเรื่องแน่ๆบ้าน เสียงเงียบเลยครับ ไอ้เปียกเงียบเลยครับเปียกนี่ไม่ใช่ชื่อจริงนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร เพราะว่าโอ้โห คนสกลนครนี่สุดยอดเลย